อ้าย มื้อนี้แดดร้อนครับ ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับ ก่อนไปเฮ็ดงานก็มาเบิ่งบรรยากาศครับของบ้านสวน มื้อนี้ก็ได้เวียกอยู่น้อยหนึ่ง ภารกิจหลักตอนนี้ก็จะเป็นการถอนหญ้าครับ ถอนหญ้า หญ้าเกิดไวครับหน้าฝน ได้เทื่อละนิดก่อนไปเฮ็ดงาน นี่ก็เหลือป่าบักหลายหนึ่ง รดน้ำนำแหน่ ต้นบักนาวครับ ต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้วครับ ต้นนี้ต้นขยายหว่างหกเดือนก่อนออกปีแล้วครับ เป็นกล้วยน้ำว้า อีกบ่โดนก็สิได้เห็นหน่วยครับ จั่งบำรุงต่อไป นี่เป็นต้นผักกระถินครับ กระถินบ้าน ก็เขาจะเก็บ เก็บยอดไปครับ เก็บยอด อันนี้ละ เอาไปกินกับตำบักหุ่ง บ่อึดแนวกินเด้ครับบ้านสวนเรา ถ้ารู้จักปลูก รู้จักขยันครับ บ่อึดแนวกิน นี่เป็นตะไคร้ครับ ตัวนี้บวบเหลี่ยม แก่แล้วครับ อีกน่าจะอาทิตย์หน้าจั่งรื้อใหม่แล้วก็ปลูกใหม่ครับ อากาศก็ร้อน แต่ก็มีความร่มรื่นอยู่ครับ หันมาอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นต้นกล้วย ตัวนี้กล้วยหอมครับ ตัดแต่งต้นกำลังใหญ่ครับ สมบูรณ์ นี่ก็เป็นบักซีดาครับ เขาจะปีแรกที่มาอยู่บ้านสวนครับ ก็เลยทุกอย่างเริ่มต้นใหม่เบิด นี่ดอกแคก็สิเอามาปลูกครับ บ่เกินห้าหกเดือนก็สิได้กิน ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำหอม พื้นที่สองไร่ เกือบ เกือบจะสอง สองงานไหม พื้นที่เกือบจะสองงาน เฮ็ดผู้เดียวครับ ส่ำนี้ก็บ่ทนแล้วเดะ มื้อเช้าก็มาตัดแต่งต้นกล้วยครับ ให้มันใหญ่ขึ้นเป็นรุ่นที่สอง มื้ออื่นหน่อมันก็สิซัดขึ้นมาแล้วครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยทั้งเบิดเลย ประมาณหกเจ็ดต้น ก็จะแซมด้วยบักเขียบครับ น้อยนา แซมไปทางพี้ครับ บรรยากาศบ้านสวน ที่ด้านข้างเพิ่นก็ปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าให้งัวเพิ่น เพิ่นมีพื้นที่ส่ำส่ำกันนี่ล่ะ มีงัวก็ เพิ่นก็ปลูกไป พอบ่ได้ไปซื้อเขา นี่เป็นต้นกะเพราครับ ผักสวนครัวเราหลายเติบอยู่เดะ บ่อึดแนวอยากแนวกิน แต่ก็ งามแหน่บ่งามแหน่ แล้วแต่มีเวลาเบิ่งว่าสิเบิ่งตัวใดหลายกว่า นี่เป็นใบกะเพรารุ่นแรก บ่ดกปานใดดอกครับ บ่ได้บำรุง เป็นข่าครับแถวนี้ ข่าสี่ห้ากอ ก็พอได้กินอยู่เดะ ยามใช้ นี่เป็น ใบชะพลูหรือผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศก็กำลังปลง เอามากอเดียว อาศัยเวลาแหน่ครับ ให้มันแผ่ มีผักกะแยงก็มีเดะ นี่ผักกะแยงเอามาปลูกเพื่อได้ใส่ บริเวณอ้อมบ้านสวนก็จะ มีต้นดาวเรืองพร้อมเด้ครับ ก็จะมีทั้งดอกไม้ทั้งอันใดพร้อม แนวอยากแนวกิน ตัวนี้ก็จะเป็นใบเตยครับ ใบเตยมีสามกอ พอได้ใส่ต้มใส่แกงอยู่เดะ ส่ำนี้ก็บ่ บ่ทันละครับ ตัวนี้ครับไฮไลท์ ตัวนี้เป็นว่านรักษาริดสีดวง เอามาปลูกได้สองเดือนครับ มื้อนี้เห็นเพิ่นเติบโตแล้วครับ ต่อไปก็สิขยายเด้อครับ ว่านรักษาริดสีดวง ดีคักของเพิ่น ไปขอพันธุ์มาปลูกนี่ครับ นี่ก็ตะไคร้ อุ้ย ว่านเมื่อก่อนก็มาขยายกะเพราครับ สองต้น ต้นหนึ่งกับต้นสอง พอได้เป็นรุ่นต่อไป ได้เก็บกินต่อไปครับ ตัวนี้เป็นกล้วยพันธุ์ เอิ้น กล้วยนาคครับ หน่วยมันก็สี สีคือจั่งลำต้นครับ สีม่วง น้ำตาลเข้มๆแหน่ กล้วยนาค นี่ก็ปลูกบักถั่วต่อครับ ใช้พื้นที่แบบเต็มพิกัดเลยครับ บ่มีพื้นที่ว่าง ว่าแต่มีเวลาก็จัดปลูกเลย นี่เป็นกอกล้วย นี่เป็นข้างบวบเหลี่ยม บวบไม้เลื่อย แต่รุ่นนี้สิปลูกบวบเหลี่ยมก่อนครับ ก็จะมี สี่กระถาง หลายต้นอยู่ครับ รุ่นนี้ปลูกบวบเหลี่ยมก่อน พื้นที่นี่ ใหญ่อยู่เดะ คอกนี่ นี่ ใบแบบใหญ่แล้วครับ จักหน่อยก็สิเห็นเต็มข้าง มาเบิ่งมุมสัตว์เลี้ยงครับ อัปเดตเพิ่นแหน่ เลี้ยงมาก็เริ่มใหญ่แล้วเดะครับ นี่กินอิ่มเอาเศษหญ้าที่ถอนมา ก็เอามาให้ไก่เพิ่นกิน กินดีอยู่เดะครับ ไก่ก็ดี กินดี เติบโตระยะเวลาอันสั้น สมบูรณ์ครับ แดงแป๊ดเลย บ่อึดอยากอึดกินทางพี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมตะไคร้ ข้างคอกไก่ แล้วก็จะเป็นดาวเรืองครับ ดาวเรืองนี้แปลงนี้มีเกือบซาวต้น ลูกน้องเฮ็ดมุ่นแหน่ แต่เหลือก็ส่ำเห็นนี่ล่ะครับ พอใช้ได้อยู่ นี่เป็นกล้วยหอม เอามาจากบ้านครับ กล้วยหอมทอง หลายพันธุ์เดะกกล้วยบ้านสวน หน้าบ้านก็จะเป็นดาวเรืองครับ อีกหน่อยก็จะซำทานตะวัน มีพันธุ์ล่ะครับ จักหน่อยมีเวลาก็สิกล้าเพิ่น ตัวนี้ก็จะเป็นข่างตำลึงครับ ปลูกได้สองมื้อแล้ว อีกบ่โดนเดี๋ยวก็ฟื้น เดี๋ยวก็เลื้อยให้กินครับตำลึง นี่เป็นต้นกระโดน ไว้กินกับลาบ บ่ได้เบิ่งเพิ่น แมงไม้มากิน เดี๋ยวก็ตัดตกแต่งเพิ่น ก็สิพอได้กินอยู่ครับ นี่เป็นข่างบวบหอม บวบหอมใหญ่ เอามาจากสุวรรณภูมิ บ้านทุ่งน้ำคำของอีแม่ แม่ใหญ่ลิน ขอเพิ่นมาปลูกครับ นี่ก็กล้วยหอมคือกัน ดาวเรือง ตัวนี้ผัก ผักแพรวครับ หรือผักไผ่ มีเกือบครบเดะครับ พืชผักก็ดี นี่ยังบ่ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ นี่โหระพา มีพริก ตัวนี้บักแข้งครับ ออกหน่วยแล้วครับ สองสามมื้อก็สิเก็บไปตำน้ำพริก ก็จะเป็นชะอม มะเขือเทศบ่ได้ดูแลปานใด บ่งาม นี่ก็จะเป็นต้นบักกูดครับ ปลูกไว้ต้นเดียว อีกบ่โดนมันก็สิใหญ่อยู่ดอก กับต้นบักพริก พอได้เก็บกิน นี่กล้วยหอม นี่บักอื้อครับ ฟักทองมีอยู่หน่วยเดียว ณ ตอนนี้ นี่บักแข้งครับ เหลือโครงการด้านหลังอยู่ครับ เหลือพื้นที่ เดี๋ยวสิถมดิน ว่ากันนะครับ